สวัสดีครับอยู่กับเราในช่องแม่กำไร Family นะครับ
วันนี้จะพาไปไหน
ตัดผมครับ
ใครจะเป็นคนตัดให้ อ่าวันนี้นะคะ ควาญสินนะคะ จะเป็นบาร์เบอร์นะคะ ตัดผมให้เด็กๆนะคะ เป็นตัดผมให้น้องๆนะคะ สองคนค่ะ มาแล้วนะคะ ควาญสินอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้น้องวัวกินนมนะคะนี่ น้องวัวก็กำลังกินนมนะคะนี่ โอ้อย่างอร่อยเลยนะคะ น้องวัว น้องมีตังนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ตั้งชื่อให้น้องมีตัง <laughs> น่ารักนะคะ หนูกำลังกินนมนะคะ หนู นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวใหญ่แล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ
นั่งกันอีกจะบอกจะบอกจะบอก
อ่ะ หนู บาร์เบอร์มาแล้วนะคะ หนูนายช่างมาแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ตัดทรงอะไร
ทรงอัน เอาอันนี้นะครับ
เอาทรงอะไรคะ
เอาลองทรงนะครับ
เอารองทรงค่ะ
ครับ จะว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ครับเอาละครับก็ ทาแป้งก่อน
แรงแรงนะครับ
ทาแป้งก่อนนะคะ ทาแป้ง อ่า อย่าให้ขั้นนะคะ เป็นทุกอย่างให้เด็กๆนะคะ
ตรงนี่แดงปะ
แหลมแหลมเอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไปกินไอ
ดิโอ้ อยากกินอ้อยก็บอกกัน
<laughs>
ฉันเชื่อ
อ่านี่นะครับ แบตเตอเลี่ยนนะครับ
อ่านะคะแบตเตอเลี่ยนนะคะ ซื้อตั้งแต่ อ่า น้องสตังค์เด็กๆนะคะ เป็น เป็น เป็นแบตเตอเลี่ยนนะคะ ตัดผมเด็กอ่อนนะคะ <laughs> พอตัดให้เด็กโต
อ่า มานะครับ อ๋อก็จะเป็นรองทรงนะครับ เป็นรองทรงสูงนะครับ อันนี้ ตัดมาตั้งแต่อยู่ค่ายทหารนะครับ
อืม
อ๋อไม่มีใครสอนนะครับ ตัดให้กันเองนะครับ อันนี้เป็นหัวหัวที่สามนะครับนี่ เปิดหน้าได้เดี๋ยวแบตหมดครับรีบตัด
<laughs> อ่า นู่น ช่างบาร์เบอร์นะคะนู่น โอ้ กรรไกรน่าจะไม่เข้าละเด้อช่าง <laughs>
เข้าอยู่ครับ
เขาอยู่
เก็บสายก่อน พลุงพลังแน่นะครับช่วงนี้
<laughs> สั่นนะคะ สั่น <laughs> เป็นบาร์เบอร์นะคะนุ่น เออ เหมือนชำนาญนะคะ แต่เก็บไม่หมด
อย่าทักครับอย่าทัก
คิวต่อไปน้องสตางค์นะคะ คิวต่อไป
เพราะว่าอากาศมันเริ่มเริ่มร้อนนะครับ
ตัดผมให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าผมยาวแล้วนะคะ มั่นใจไหมน้องพี
โอ้ตัดหายได้เทียเลยเนาะ
น้อง น้องพีมั่นในใจทรงผมไหม
ไม่ไม่ไม่
มั่นใจในทรงผมไหม มั่นใจในมือช่างไหมเนี่ย น้องพีน้องพีมีเกรงนะคะหนูจับโต๊ะแน่นเลย มีเกรงนะคะหนูจับโต๊ะแน่นเลย
โอ้รอแล้วรอแล้ว ไปคนนี้นะ
ดูข้างๆให้มันเสมอกัน วันนี้อ่าแดดแดดแดดไม่แรงเนาะแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ
ครับ
วันนี้ อากาศดีนะคะ วันนี้ อากาศดีก็เลยนะคะพาเด็กๆนะคะ มาอ่าตัดตัดผมนะคะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีใดเป่าผมนะครับ
<laughs> ช่างจำเป็นนะคะ อุปกรณ์ไม่ครบ <laughs> เป็นทุกอย่างให้เด็กๆนะคะเนี่ย <laughs> พลิกอีกข้างหนึ่งอะ
ตัวเก่าดีกว่า
ทำไมมันแหว่งแหว่งเหียนเหียนเยอะ
มันไม่แหว่งนั่นไม่เหียนหรอกครับ ดังนั้นอันคือว่าเราเอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
<laughs> แบบคร่าวๆ
ครับ
เออ
เก่าเหมือนเดิม
ค่อย ไปมาไปมาเรื่อยๆแหละครับ ว่า
ตัดที่
ตัวทีม <laughs> น้องสตางค์บอกว่าตัวทีม <laughs> ไปมาเรื่อยๆตัวทีม
เรียกใช้บริการได้นะครับ
ฉันรีบอะไรนี่ฉันรีบแล้ว
ติดหมาฝรั่งเลยเนาะ
มันนำมันบาโบ
<laughs> ไม่ใช่นอนหลับแล้วบอคนตัดผมนะ นั่งต่อคิวกันรอตัดผมนะคะ น้องสตังค์นะคะ จะเป็นคิวต่อไปนะคะ
มันตลกว่ะ
อะไรดิ โอ้ยปันนี่วะ
นู่น นู่นนะคะ คนขี้ร้องร้องแล้วนะ เป็นอะไรร้อง
บ่เคยใจทางมาแล้ว
ไม่ใช่
หนาออกมาหนานี่ เฮ้ยหันมายัง
<laughs> ตรงนี้แหละ หันมาให้ช่างนะคะหันบริการช่าง
ไม่ช่างมันต้องหันเองนะครับ
<laughs> ลูกค้าต้องบริการต้องหันให้ช่าง เปลี่ยนอาชีพนะคะ วันนี้เปลี่ยนอาชีพจากอ่าควานช้างนะคะ มาเป็นอ่าช่างตัดผม <laughs> อ่ารอรอรอชมผลงานกันนะคะ
ตัดบ่ค่อยเป็นดอก บ่คล่องคือเขาว่า
ออกมาเหียนเหียนหัวโล้นหัวโล้นพี่หัวโล้นแล้วข้างหนึ่ง
อย่าไปเชื่อแม่นางเลยนะ
<laughs> หัวโล้นแล้วข้างหนึ่ง
มา
<laughs> หัวโล้นแล้วข้างหนึ่ง
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเป่าสาน้ำให้เล่น
หัวโล้นแล้วข้างหนึ่ง <laughs> นี่นะคะ ช่างเก็บรายละเอียดอยู่นะคะนี่
ตัดยากนะครับผมน้องพีครับ เพราะว่ามัน
ผมหมอบ
มันขอดนะครับมันมันหมอบ
<laughs>
อ่ะเออ ไปละสิบสองสิบสอง มา
ใส่หัวลงวะ
คือไทยเกิด
อ่าตอนนี้นะคะ เก็บทรงข้างบนแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บข้างล่างด้วยนะ บางที่ยังมียาวๆอยู่เลย เดี๋ยวรอชมผลงานตอนเสร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> จะเท่หรือจะเหี่ยนนะ มารอชมตอนจบ <laughs> อ่า เสร็จหรือยังเนาะ
ฮะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ
ไหนชมผลงานหน่อยสิ
ยกอ่ะเงยหน้าลุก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 ไหนเร็ว ดูด้านหลังนะครับ
<laughs> หันหลังหันหลัง
ครับ
<laughs> เหมือนแหว่งแหว่งไงคะ
ไม่แหว่งนะครับ
กา
ครับอ่ะน้องสตางค์มาเร็ว
ให้น้องสตังเหลือน้องสตังนะคะตอนนี้
ตัง
ไปอาบน้ำนะ ไปถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเลยสระผมด้วย
ตัง มาเร็วมาเร็วพอท่านกดเป่าสาหน้าไปเรียนเร็ว เจี๊ยบทาแป้งก่อน
อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นคิวของน้องสตังนะคะ น้องพีเสร็จแล้วนะคะนี่
ต้องต้องลงแป้งก่อนนะครับ
ลงแป้งอีกแล้วนะคะ เออเดี๋ยวเรามารอชมนะคะ ความหล่อของน้องสตังค์นะคะ น้องควานตัวจิ๋วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้พ่อควานมาเองเลยนะครับ
<laughs> บาร์เบอร์สินนะ <laughs> บาร์เบอร์สินนะคะเอานั่งดีๆ
บาร์เบอร์นะครับ อ่าอยู่ซิอยู่ซิ
เดี๋ยวไม่หล่อนั่งดีๆ
มันสิคาบเคลื่อนนะ
<laughs> บาร์เบอร์สินนะคะอันนี้ อ่า ลงล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยลงบนนะ <laughs> นั่งดีๆนะลูก เดี๋ยวแหว่ง <laughs> บาร์เบอร์ บาร์เบอร์ บาร์เบอร์มือสั่นไหมเนาะ
บริถอน
<laughs> บาร์เบอร์บ่ได้ถอนอยู่นะ โอ้ ผมน้องสตังค์จะตัดง่ายนะคะ เพราะว่าผม อ่า ชี้เนาะ ผมไม่หมอบนะคะ ผมไม่หมอบ ผมจะชี้จะตั้งนะคะ จะตัดง่ายนะคะ ไถเอา ไถเอาก็เสร็จเดี๋ยวนี้แหละ
อือฮึ
เห็นลูกชุบ ประเทศ
หืม
ลูกชุบ
เออเดี๋ยวพอตาแล้วกัน
อ่าหนู
เงยข้อขึ้นเงยข้อขึ้นครับ
ตัด ตัดให้น้องปี อ่า ไม่ยากนะคะ ถ้าตัดให้คนนี้นี่ยากนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ก้ม เดี๋ยวก็เงย เดี๋ยวก็หันซ้ายหันขวา <laughs> ต้องเอามือนะจับไว้แน่นๆ อ่า เรามารอลุ้นความหล่อของน้องสตังค์นะคะ จากฝีมือบาร์เบอร์ศิลป์นะคะนี่ <laughs> ให้มาดูข้างนี้หน่อย โอ้ เอาแค่นั้นแหละพอแล้ว
พอแล้ว
อืม
อันนี้แหละ
มึง
ยัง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 ไม่เสร็จ <laughs> เอาตัดเร็วตัดเร็วนะเพื่อนๆอยู่ตัดเร็ว
บอกแค่นี้แล้วนี่แหละ
ยังยังไม่รอเลย เอาให้รอรอก่อน
ไม่ไม่ไม่
หมดหมดหมดแม่หมด
เออเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวไต่เอง อ่าหนูเบื้องเบื้องหลังฉากนะคะ จะมีน้องวัวนะยืนกินหญ้านะแล้วก็นอนอยู่ทางนู้นนะคะ เป็นกำลังใจน้องสตังค์
เอา เอาไปอาบแล้ว
นี่สาน้ำอยู่นี้
เอาพี่ยังไม่อาบ
เอาไป
นี่เชีย
ลูกค้า ลูกค้าดื้อนะนี่
เออเออเอออย่าเอ็ดแรงอย่าเอ็ดแรง
อย่าเห็นแรง แบตเตอรี่ดึงผมนะคะ อย่าเห็นแรง ช่วงนี้นะคะ โควิดระบาดหนักนะคะ ต้องตัดเองนะคะ ต้องเป็นทุกอย่างนะคะ ให้เด็กๆเองนะคะ
กัน กันนี่ตุ้
<coughs>
มตุ้ม
อ่ะ อย่าเฮ็ดแรงนะ อย่าเฮ็ดแรง <laughs> ลาวลาวผสมไทย <laughs> ว่าจะไปไถว่าอ่าถอยว่ามาอยู่นะคะ อ่าแบตเตอรี่นะคะเพราะว่าอันนี้เนาะเขาไว้ตัดผมเด็กน้อยเด็กอ่าเด็กอ่อนนะ <laughs> เราใช้ตัดตั้งแต่เด็กอ่อนจนเด็กใหญ่นะคะ ตอนนี้
หักตัด
<laughs> ก็ตั้งแต่น้องสตังเกิดเนาะ ก็สี่ปีแล้วนะนี่แบตเตอรี่ตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะร้อยกว่าบาทเนาะ ตอนนั้นซื้อสั่งมามาตัดผมอ่าผมอะไรนะก็เรียกผมอะไรนะ
ผมปลา
ผมป่านะคะตัดผมป่าผมอ่าผมแรกเนาะ
ใครขึ้นเลยบ่
พอแล้วแค่นี้แหละรอแล้ว
ฮะเดี๋ยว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 เก็บหางก่อนเก็บหางก่อนนี่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลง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 เรียกก่อนนี่ขางๆนี่มันเรียกนี่
เอาเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน
นั่งลงของทางฮะ นั่งลงเรียกก่อนมันยังมาเรียกนี่
<laughs> พอพอแล้ว
ไปใส่เยอะ ไปใส่ผม
ไปสระผมไปอาบน้ำเร็ว เออไปสระผมนะเขาไป
ยังมาทันแล้วนี่ มาทันแล้ว เออเออมาทันมาทัน
<laughs> ลูกค้าหนีหมดแล้วแสดงว่าช่างตัดไม่ดี <laughs> เป็นยังไงช่างลูกค้าหนีหมดแล้ว
โอ้ยญาติบ่ได้อาบน้ำ
<laughs>
ไอ้อ่านลานเลย
ตัดคนแรกก็ยังบอกว่าว่าตัดคนแรกตัดง่ายคนที่สองยากสุดๆนะคะ
เอาใจยากนะครับคุณสองเอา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 ใจยากมากนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนี่นะครับ มาเลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ